ค่ะ วันนี้มา แก้ปัญหาให้แปลง ปลูกพริกนะคะ ก่อนหน้านี้เรา ปลูกพริกเอาไว้มีมะเขือ ใบเตย แมงลักนะคะ แล้วก็ต้นไม้นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือแปลงเราจัด ใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่มดินให้น้อง พอดี แปลงนี้ปลูกนานๆไปนะคะ ดินเขาไม่รู้หายไปไหนเขาจะยุบลงแล้วก็ ดินก็จะยุบลง ปุ๋ยก็จะยุบลงนะคะ เราต้องเพิ่มให้เขานะคะ เพิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาหญ้าเอาอะไรออกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จสมบูรณ์แต่ว่ายังไม่ได้ 100% นะคะ แต่ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนไม่ดีเราก็ค่อยๆจัด นะคะ ส่วนกิ่งอะโวคาโดเราก็ตัดไปบ้างแล้วนะคะ ที่มันบังแสงอาทิตย์กับ น้องต้นพริกน้องมะเขือนะคะ เราก็ได้ จัดการตัดออกไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราปลูก ต้นไม้เพิ่มขึ้นนะคะ ลายขาวๆไม่ทราบว่าต้นอะไรนะคะ ใครทราบก็เม้นมาบอกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมี ต้นโกศลนะคะ ที่ปลูกมาวันนี้ ปลูกเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีผักติ้วของเดิมของเขานะคะ ผักติ้วแล้วก็มีหมากอยู่3ต้นนะคะ มีต้นหนึ่งที่เขาออกลูกแล้วนะคะ ค่ะ เขาออกผลแล้วนะคะ หมากอันนี้เขาให้ผลผลิตมาแล้วแต่ ยังไม่ได้เก็บนะคะ เพราะว่าให้เขาแก่จัด เพราะเขาเพิ่งออกเป็นปีแรกนะคะ เราไม่ได้เก็บ นะคะ มีอยู่3ต้นเป็นหมากสูงนะคะ ไม่ใช่หมากเตี้ย นะคะ แล้วก็มีต้นโกศลใหญ่ นะคะ ค่ะ แล้วมะยม นะคะ วันนี้ตัดไม่ทันนะคะ น่าจะเป็นวันหน้านะคะ เพราะว่าเราทำแปลงเอาหญ้าออกจากแปลงก็ไม่ทันแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นในวัน ต่อไปนะ วันถัดไป นะคะ อันนี้พริก มีพริกด้วยนะคะ วันนี้ได้มะเขือ แล้วก็มีดอกมะเขือนะคะ ได้มะเขือมาด้วย มะเขือ กรอบมากนะคะ ทานกับน้ำพริกไปเรียบร้อยแล้ว นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พริก อันนี้จะเป็นพริกนะคะ พริก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างๆกันก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยง ค่ะ เป็นพริกกะเหรี่ยง นะคะ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ต่อไปเราต้องทำปุ๋ยพืชสด หรืออาจจะเป็นทำฮอร์โมนนะคะ แต่จะต้องทำฮอร์โมนช่วยเขานะคะ ตรงนี้ เพราะว่าเขายังไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่ เราจะต้องทำฮอร์โมน ช่วยเขานะคะ อันนี้กิ่งอะโวคาโดบูเจ็ตนะคะ ที่เรา ตัดน้องออกไปนะคะ ตรงนี้ตัดออกนะ แล้วเขาก็มา แตกยอดงามมากเลยนะคะ อ่อนนะ แตกยอดออกมาใหม่นะคะ อันนี้เราทำ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดแต่งกิ่งอะโวคาโดไปด้วยนะคะ แล้วก็ เพิ่มกระถางต้นไม้แขวน นะคะ แล้วพริกตรงนี้นะคะ พริกเราต้อง คิดว่าต้องตัดออกค่ะ ค่ะ เพราะว่าพริกเราต้องตัดออกแน่นอนนะคะ พริก ค่ะ เราจะตัดพริกออกด้วยนะคะ ต้องตัดพริกออกนะคะ วันนี้หาครีมขาวไม่เจอนะคะ เดี๋ยวจะตัดพริกออกนะคะ ให้เขาแตกใหม่นะคะ ใช้กรรไกรธรรมดานะคะ ตัด เราก็จะใส่ปุ๋ย ค่ะ ตัดแต่งกิ่งใหม่นะคะพริกตัดแต่งกิ่งใหม่ แล้วก็เอาปุ๋ยใส่นะคะ เอาปุ๋ย ใส่แล้วก็ให้เขา แตกขึ้นมาใหม่นะคะ การตัดเรียบร้อย ขอโทษนะคะ เสียงรถจะดังนิดนึง เพราะว่ารถเขาเป็น ถนนเส้น304นะคะเขาจะวิ่งผ่านมาตรงนี้พอดีเลย นะเสียงก็ค่อนข้างจะดัง เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยนะ เสียงก็จะดังค่อนข้างดังนะคะ ค่ะตัดออกหมดเลยนะคะ เสียงที่ดังๆตามสายนี้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านประกาศนะคะ เขาเปิดเพลงแล้วเขาประกาศ น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเขาประกาศนะคะ เสียงตามสายนะคะ ที่ดังตรงนี้คือเสียงตามสาย ฟังเพลงตามสายนะคะ เสียงตามสาย แก้ปัญหาให้น้องได้แล้วนะคะพริกเขา ผ่านนานแล้วประมาณ เข้า2 ปีแล้วมั้งคะเราไม่เคยตัดเลยนะคะแต่ค่อนข้างมียุงนะคะ มียุงด้วยนะคะ อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ปลูก ต้นโกศลอีก2 ต้นนะคะแล้วก็ผักติ้วด้วยค่ะ นี่ค่ะ ผักติ้วนะคะอันนี้เป็นผักติ้ว นะคะ ผักติ้วแล้วก็ต้นโกศล2 ต้นแล้วก็ไม้พุ่มนะคะ เรียบร้อยแล้ว นะคะแล้วก็ อันนี้ก็เป็น ต้นมะยมนะเดี๋ยวก็ค่อยตัดนะคะเพราะวันนี้เวลาไม่ทันจริงๆนะคะ อันนี้เราเลี้ยงแหน่แดงนะคะ อันนี้น้ำยังไม่เต็มนะคะ ค่ะ อันนี้เราเลี้ยงแหนแดงนะคะ เอาแหนแดงมาเลี้ยงเพื่อที่จะให้ ตอนแรกว่าจะเลี้ยงไก่นะพอดีเราไม่มีเวลาก็เลยยังไม่ได้เลี้ยงน้องไก่ไก่พันไข่อะค่ะ เราก็เลยต้องให้ปลานะคะ เลี้ยงแหนแดงให้ปลากินไปก่อนนะคะ วันนี้เราปลูกต้นโกศลตรงนี้3 ต้นนะคะ ค่ะปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราเลี้ยงแหนแดงนะคะแหนแดงเรา สั่งมาจากออนไลน์นะคะ1 กิโล นะตอนนั้น น่าจะประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะยังไม่ได้เคยถ่ายให้ดูเลยนะคะ แต่ต้องเติมน้ำอีกนะคะยังไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ปลูกใบเตยเพิ่มนะคะเพิ่มใบเตยมานะคะ อันนี้เพิ่มใบเตยมาให้อีกนะคะ เป็นแหนแดงเป็นกะละมังแหนแดงนะคะเลี้ยงในกะละมังดำพลาสติกนะคะ กะละมังพลาสติก เขาจะมีร่มค่ะตอนเช้าก็จะแดด นิดนึงแล้วก็ตอนบ่ายนะคะเริ่มจะร่มค่ะบ่าย ไปบ่ายก็จะร่มแล้วนะคะวางไปได้เลยอะค่ะวางตาม ริมบ่อน้ำได้เลยอะค่ะ เพราะว่าเลี้ยงไว้ให้ปลานิลแล้วก็ปลาทับทิมนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงปลากินพืชไว้เราก็เลยต้องเลี้ยงแหนแดงเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ช่วยให้น้องได้ กินอย่างอุดมสมบูรณ์ก็คือหัวอาหารก็ซื้อมาให้ แล้วก็มีแหนแดงด้วยนะคะ เสริม บางทีเราตัดหญ้าเราก็ต้องเอาหญ้าผักหรือเศษอาหารเป็นผักนะคะ แล้วก็ให้น้องโยนให้น้องด้วยนะคะ ลงในบ่อเลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแหนแดงนะคะแหนแดงของเรานะคะ นะคะ แหนแดง การเกษตรสวนของเรา เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ เกษตร ผสมผสาน แบบอยู่แบบพอเพียงนะคะ เราอยากทานอะไรเราก็ปลูก เราอยากทำอะไร อยากจะปลูกไม้ป่าเราก็ปลูก ปลูกทุเรียน ปลูกฝรั่งไส้แดง หงเป่าสือก็ปลูกนะคะ เราเป็นเกษตรมือใหม่ว่างั้นเถอะ เพราะเราจะต้องลองทำ อันไหนทำ ประสบความสำเร็จอย่างเช่นต้นสักนะ ต้นสักของเรานี่ อันนี้3 ปีกว่าๆนะ เพื่อนๆพุ่งสูงมากเลยนะคะ ต้นสัก นะต้นสักเราก็งาม แล้วก็แผ่บารมี2ต้น ซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ตอนนี้โตมากเลย จะทำเป็นร่มนะคะ ไว้จอด รถหรือว่านั่งเล่นก็ได้นะคะ อันนี้ผักตบชวาขึ้นสูงเลยนะคะ ผักตบชวา ถ้ามีเวลาก็จะเอาผักตบชวามาทำเป็นหลุมปุ๋ยอะค่ะ หลุมปุ๋ยสวนอิ่มสุขนะคะ เราจะทำหลุม เอา เศษอาหารหญ้า อะไรก็แล้วแต่มารวมๆกัน แล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอก แล้วก็ฉีดน้ำ แล้วก็พลาสติกคลุมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำในอนาคตนะคะ ตอนนี้เราทำไม่ทันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่น่าพอใจนะ ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้ปัญหาได้แล้วนะคะ มันก็ โล่งนะคะ ก็ดูดี โล่งนะคะ ทำให้เรา โล่งนะคะ สะอาดหูสะอาดตา นะคะ พอเราอยู่กลางทุ่งนาหรือกลางป่าเราต้อง ไม่ให้รกมาก หญ้าเยอะเดี๋ยวก็มีงูมานะคะเดี๋ยวมีงู นะคะ ตอนนี้ก็มียุงมารบกวนแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่ได้แล้วนะคะ มียุงนะคะ
พ่อแม่พี่น้อง ทุกครัวเรือน
ค่ะ วันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ไว้เป็นกำลังใจในคลิปถัดไปนะคะ ค่ะ ค่อยพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ